คุณเคยสงสัยไหมว่ากว่าจะมาเป็นบูธงาน Manufacturing เป็นบูธที่โดดเด่นกว่าใคร ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังเป็นอย่างไร
sasstudio คือผู้เชี่ยวชาญการทำบูธที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น ตั้งแต่ออกไอเดีย วางคอนเซปต์ ไปจนถึงผลิตและติดตั้ง ซึ่งจริงๆ แล้วที่เห็นบูธสวยและทำสำเร็จนั้น มาจากฝีมือและประสบการณ์การใส่ใจในทุกขั้นตอนของทีมงาน โดยงานนี้ sasstudio เราได้มีส่วนร่วมสร้างสรรค์ออกแบบและผลิตบูธถึง 3 บูธด้วยกัน ขอต้อนรับสู่บูธไทยซินโตโกเกียว เป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านเครื่องจักรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมหล่อโลหะ การจัดการผิวชิ้นงาน และการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม พื้นที่ที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันและทันสมัย เพื่อนำคุณเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีการปรับสภาพพื้นผิวแห่งอนาคต ตั้งแต่แรกเห็น คุณจะสะดุดตากับโครงสร้างที่โดดเด่น และมองเห็นโลโก้ทรงกลมสีแดงขาวไทยซินโตโกเกียวขนาดใหญ่ อันเป็นเอกลักษณ์ถูกแขวนไว้เหนือโซนต้อนรับส่วนกลางอย่างโดดเด่น ทำให้มองเห็นได้ง่ายจากทุกมุมของงาน การจัดวางบูธเป็นแบบเปิดโล่งและเป็นมิตร เชื้อเชิญให้ผู้เข้าชมเข้ามาสำรวจพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างอิสระ เคาน์เตอร์ต้อนรับทรงโค้งมนสีขาวสะอาดตา พร้อมโลโก้ที่ด้านหน้า ทำหน้าที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสนทนา ส่วนด้านล่างติดตั้งจอแสดงผลแนวนอนขนาดใหญ่ ซึ่งฉายวิดีโอแนะนำผลิตภัณฑ์และข้อมูลบริษัท พื้นเป็นพรมสีเบจเรียบง่าย ตัดกับพื้นสีขาวของผนังและเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างลงตัว บูธนี้ยังมีการจัดวางเก้าอี้และโต๊ะขนาดเล็กสีขาวแบบมินิมอลเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับการพูดคุยอย่างเป็นกันเอง พร้อมด้วยไฟสปอตไลท์ที่ส่องสว่างไปยังผลิตภัณฑ์และป้ายสำคัญต่างๆ บรรยากาศโดยรวมดูสะอาดตาและเป็นมืออาชีพ จัดระเบียบได้อย่างดี สร้างความรู้สึกสบายๆเป็นกันเอง และแถมยังเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเข้าถึงได้ง่ายอีกด้วย บูธของไทยซินโตโกเกียว ผสมผสานเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่ชัดเจน การแสดงข้อมูลที่ครบถ้วน และองค์ประกอบแบบโต้ตอบได้อย่างลงตัวทำให้เกิดเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจ และดึงดูดสายตาผู้มาเยี่ยมชม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของบริษัทไทยซินโตโกเกียว ในด้านเทคโนโลยีพื้นผิวอุตสาหกรรมได้อย่างยอดเยี่ยม บูธบริษัทยูนิคโพลิเมอร์เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตและจัดจำหน่ายเม็ดพลาสติกคอมพาวด์และเม็ดสีพลาสติก การออกแบบบูธโครงสร้างหลักเป็นทรงสี่เหลี่ยมโมเดิร์นขนาดกระทัดรัดใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวบูธเน้นการใช้โทนสีขาวสะอาดตา ตัดกับแสงไฟเฟล็กสีน้ำเงินสดใสของแบรนด์ได้อย่างลงตัว ให้ความรู้สึกถึงความน่าเชื่อถือ และความล้ำสมัย ด้านหน้าของบูธมีโครงสร้างคล้ายซุ้มประตูขนาดใหญ่ที่สูงโปร่งทำให้บูธดูโดดเด่นสะดุดตา ภายในซุ้มมีพื้นที่สำหรับจัดแสดงสินค้า และรับรองลูกค้า โดยมีเคาน์เตอร์สีขาวด้านหน้าพร้อมโลโก้ Bionex ขนาดใหญ่ และยังมีจอภาพดิจิตอลติดตั้งอยู่ด้านข้างสำหรับนำเสนอข้อมูลหรือวิดีโอต่างๆ จุดเด่นของบูธนี้อยู่ที่แบ็คดรอปด้านใน ซึ่งเป็นภาพธรรมชาติของป่าเขียวชอุ่มและกบตาแดงที่กำลังมองมาที่ผู้ชมอย่างใกล้ชิด ภาพนี้สื่อสารข้อความ Commit for the planet, the planet and future generation ได้อย่างทรงพลัง สอดคล้องกับแนวคิดของแบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และนวัตกรรมที่ยั่งยืน นอกจากนี้การออกแบบยังคำนึงถึงการใช้งานจริง มีการจัดวางเก้าอี้สีขาวเรียบๆไว้ให้ลูกค้าได้นั่งพัก และมีช่องสำหรับจัดแสดงผลิตภัณฑ์เล็กๆน้อยๆบริเวณด้านหน้าบูธอีกด้วย โดยรวมแล้วบูธนี้เป็นการผสมผสานระหว่างการออกแบบที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังกับการสื่อสารแบรนด์ที่ชัดเจน และสร้างความประทับใจได้อย่างดีเยี่ยม บูธ King Ching Automobile Parts ออกแบบมาเพื่อสะท้อนความเชี่ยวชาญและประสบการณ์อันยาวนานกว่า 40 ปี ในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์ บูธนี้โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและเรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือ โครงสร้างหลักเป็นทรงวงกลมสีขาวขนาดใหญ่ และซ่อนไฟ LED แสงสีน้ำเงิน ที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหลัง สื่อถึงความสมบูรณ์แบบและความต่อเนื่องในการพัฒนาสินค้า ภายในวงกลมนี้คือสื่อแสดงผลขนาดใหญ่ ที่ฉายภาพชิ้นส่วนสำคัญอย่างพัดลมระบายความร้อน และอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นหัวใจของระบบเครื่องยนต์ทำให้ผู้เข้าชมได้เห็นถึงความละเอียดของผลิตภัณฑ์อย่างชัดเจน ด้านหน้าบูธถูกจัดวางอย่างเปิดกว้างและเป็นมิตร เชิญชวนให้เข้ามาพูดคุย และแลกเปลี่ยนความรู้ โต๊ะกลมสีขาวและเก้าอี้ดีไซน์โมเดิร์นถูกจัดวางไว้หลายจุด สร้างพื้นที่สำหรับการเจรจาธุรกิจและให้คำปรึกษาได้อย่างสะดวกสบาย พนักงานรอต้อนรับและให้ข้อมูลอย่างเป็นกันเอง บริเวณด้านข้างมีการจัดแสดงชิ้นส่วนจริงๆของผลิตภัณฑ์บนแท่นโชว์สีขาว ทำให้ผู้เข้าชมสามารถสัมผัสและพิจารณาคุณภาพของสินค้าได้ด้วยตัวเองอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีป้ายข้อความขนาดใหญ่ที่ระบุถึงมาตรฐานระดับโลกที่บริษัทได้รับ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพและกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล บูธของ King Ching จึงไม่ใช่แค่พื้นที่จัดแสดงสินค้า แต่เป็นศูนย์รวมแห่งความรู้ เทคโนโลยี และความไว้วางใจที่พร้อมจะส่งต่อความเชี่ยวชาญด้านชิ้นส่วนยานยนต์ให้กับลูกค้า และพันธมิตรทางธุรกิจทุกท่านครับ เพราะทุกๆบูธคือหน้าตาของแบรนด์คุณ เราจึงให้ความสำคัญทั้งการออกแบบให้โดดเด่น และการเลือกใช้วัสดุในการตกแต่งทำบูธเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และสะท้อนเอกลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างแท้จริง เป็นไงกันบ้างครับ กับเบื้องหลังการ set up และการสร้างบูธของงาน Manufacturing Expo ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน คลิปต่อไปเราจะพาไปชมบูธต่างๆที่สร้างเสร็จพร้อมบรรยากาศในงานนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
และนี่คือเหตุผลที่หลายแบรนด์ไว้วางใจให้ทาง sasstudio เป็นคนดูแลบูธและจัดทำบูธ ถ้าคุณอยากให้บูธโดดเด่นกว่าใคร ติดต่อเราเลยนะครับ